ลองมาฝึก grammar กัน เลือกตอบข้อไหนดี ข้อที่ 1 ข้อนี้จะเลือกตอบ choice ไหนดีคะ ระหว่าง A หรือ B คำตอบคือ B ค่ะ เพราะประธานคือ my father ซึ่งเป็นเอกพจน์ ดังนั้น verb จะต้องเติม s ค่ะ ข้อที่ 2 ข้อนี้จะตอบ A หรือ B ดีคะ ตอบ A ค่ะ เพราะประธานคือ black coffee ซึ่งเป็นนามนับไม่ได้ ถือเป็นนามเอกพจน์ ดังนั้น verb ที่ใช้ต้องเป็น verb เอกพจน์ ก็คือเติม s ก็คือคำว่า taste นั่นเองค่ะ แล้วข้อนี้ล่ะคะ จะตอบ choice A หรือ B A ค่ะ ต้องเป็น go ที่ไม่มี es นะคะ เพราะประธานคือพหูพจน์ นั่นคือ John and James ค่ะ และข้อสุดท้ายค่ะ ข้อนี้จะตอบ A หรือ B คะคำตอบที่ถูกต้องคือ B ค่ะ งงกันละสิจำไว้นะคะ ถ้าประโยคขึ้นต้นด้วย there there ไม่ใช่ประธานนะคะ ประธานที่แท้จริงจะอยู่หลัง verb ดังนั้นประธานก็คือคำนามที่อยู่หลัง verb นั่นเอง อย่างในข้อนี้คือคำว่า limited information ซึ่งถือเป็นนามนับไม่ได้ ดังนั้นให้ใช้ verb เอกพจน์ก็เลยเลือกตอบ is ค่ะ อย่าลืมนะคะ grammar เป็นเรื่องเล็กๆ ที่ไม่ควรพลาดในการสอบ IELTS นะคะ เพราะ IELTS มีเกณฑ์การให้คะแนนเรื่อง grammar โดยเฉพาะ ถ้าอยากเป๊ะ grammar เสริมความมั่นใจไม่อยากให้คะแนนหาย มาติวคอร์ส Basic Grammar และ IELTS 4 Skills กับครูเจี๊ยบได้ปูพื้นฐาน grammar กว่า 20 เรื่อง และติวจัดเต็ม IELTS 4 Skills พร้อมสอบ พาติวพื้นฐานภาษาอังกฤษเพื่อใช้ในการสอบ ทั้ง grammar และ tense พาตะลุยโครงสร้างประโยคแบบจัดเต็ม ช่วยให้ทำข้อสอบ IELTS ง่ายขึ้น หมดห่วงว่าจะใช้ grammar ผิดๆถูกๆ พร้อมคอร์ส IELTS 4 Skills ที่จะแชร์เทคนิคการทำข้อสอบ IELTS แบบจัดเต็มทุก part แต่ละ part ทำยังไงให้ได้คะแนนสูง คอร์สนี้มีคำตอบ พร้อมมีโปรโมชั่นพิเศษที่ซื้อตอนนี้บอกเลยคุ้มสุดๆ สนใจคอร์สทักแชทเลย